นี่เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวา ว้าว ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบสามนาที ของขายยังเยอะอยู่ นี่วาตัง โอ้นู้นใครอะเดินนำหน้าไปแล้วนู่น ระวังหัวนะ คล้ายๆตลาดร่มหุบเลยนะลูกนะ อืม
เป็นโปรตีน
นี่ เหมือนเหมือนตลาดร่มหุบเลย <laughs> หมูเด้ง อืม โอ้ ตลาดอัมพวาเดินกลางคืนก็ดีเหมือนกันคน คนไม่เยอะนะ ตอนกลางวันคนน่าจะเยอะอยู่ กลางคืนเดินสบายเลย อืม นี่เจอกัน โอ้โหลุ้นป้าสาวมาด้วยป้าสาว โอ้ป้าสาวหนี หนีน้องเอิร์ธเที่ยววันนี้
น้องอันก็ไปเที่ยว
อ้าวน้องเอิร์ธก็ไปเที่ยวเหรอลูก อืม นี่ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงสะพานแล้ว นี่ กาเตี้ย นี่จังหวะเรือ ลงหิ่งห้อย อืม โอ้หกสิบบาท เอาลงเรือได้เลยนะ เอาไหมลูก หรือว่ากินอะไรก่อน มีถึงกี่ทุ่มอะครับ
ถึง สามทุ่มแต่ว่าทานอาหารพร้อมแล้วมาเลยเพราะเราต้องรวมคนด้วย
สามทุ่มนะ ประมาณกี่
ใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้าสิบนาที
อ๋อโดยประมาณ
เยอะครับช่วงนี้หิ่งห้อยเยอะมาก
อ๋อ ครับครับครับห้าสิบ
ยังดูได้
อ่า ได้ได้ลูกเขามีถึงสามทุ่ม
แต่ว่าที่เหมาลำถ้าพร้อมเชิญที่เรือเลยนะครับ
นี่ไง นี่ไง ไปไหมลงเรือเลยไหม อ้าวเดี๋ยวพาพาไปดูที่บัตร นี่ลูกป้ายอัมพวาเนี่ยป้ายอัมพวาเขาเปลี่ยนใหม่ โอ้นี่ไงเรือ เนี่ยลูกเรือเนี้ย มีฝรั่งเยอะด้วย เดี๋ยวให้มาดังคุยกับฝรั่งนะ ไหนคุยคุยฝรั่งดิ ฝรั่ง <laughs> เนี่ยลูกป้ายอัมพวาเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะ โอเค โอ้คนเยอะอยู่นะ โอ้น้ำขึ้นสูงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ตลาดน้ำอัมพวา ว้าว โอ้นี่นี่นี่เขาต้องรอให้คนเต็มก่อน อ่า อืม คือคือลำหนึ่งเขาต้องให้ได้หกร้อยอะลูก เพราะว่าถ้าไม่ได้หกร้อยนี้เขาไม่คุ้มค่าน้ำมัน อ๋อแป๊บเดียวลูกประมาณห้าสิบนาที นี่ภาษา นี่ภาษามานั่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
น้องสนุก
อืม นี่นี่นี่
อะไร
โอ้
เมื่อกี้นะพี่ถามอะไร
โห ภาษามานั่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
เพิ่งมาครั้งแรก
ฮะ <laughs>
เคยมาแต่ไม่ได้นั่งเรือ
อ๋อ
ไม่ได้ชมหิ่งห้อย
เออ วันนี้ วันนี้ วันนี้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยมากันครั้งแรก เออน้องน้องมากี่ครั้งแล้วเนี่ย น้องมากี่ครั้งแล้ว ฮะน้องมากี่ครั้งแล้วเนี่ย อ๋อมาครั้งแรกเหมือนกัน นี่นี่ตลาดน้ำอัมพวา เห็นไหมมาตังเอา bye bye เร็ว โอ้เราไปดูหิ่งห้อยกันนะคะ เอา นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาพักนี้ไหมลูก บ้านสวรรค์พิมาน โอเค ว้าว ตอนตอนนี้เวลา ทุ่มเก้านาที อืมน่าจะสองทุ่มเหรอลูกกลับมา นี่นี่นี่ฝั่งนี้ก็สวยลูก นี่ร้านค้าเยอะ ว้าว โอ้คนเยอะเลย เนี่ยแถวเนี้ยเขาจะมีที่พัก บ๊ายบาย มืดมืดแล้วอ้าวทีนี้มืดไปแล้ว นี่ตรงนี้ก็มีที่พัก ว้าว ว้าวมืดไปแล้ว โอ้ นี่อัมพวาริเวอร์ฟรอนต์ โอ้มืดดีจังตรงนี้นะมาตังนะ ไหนน้องอยู่ไหนนะ เอาถือหมวกไว้ด้วยลูกเดี๋ยวหมวกปลิว เอาเอาให้แม่ถือให้ก็ได้หรอก นะเอาแม่ โอ้สถานีตำรวจโปลิส นู่นตรงนี้ก็มีลูกบ้านพักเนี่ย โอเค โอ้โห เป็นไงบ้างครับ นี่มาตั้ง เห็นวิวไหมเห็นวิวไหม วิวสวยเลยนะ เออ ไหนน้องอยู่ไหนแล้วน้องอ่าเจอสะพานเจอสะพาน นี่เจอสะพานแล้ว นี่หิ่งห้อยเจอแล้วหิ่งห้อย นี่นี่หิ่งห้อยเห็นแล้วแวบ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  อืม เอามาตั้งงานมา เป็นไงบ้างพอเรือออกเลยดูดีนะ มันไม่ร้อนมากอะนะ โอเค นี่เห็นแล้วเห็นแล้วหิ่งห้อย โอ้โหแวบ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  อืม โอ้นู่นนู่นเต็มเลยนู่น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  นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นเห็นไหมลูก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อืม นี่เห็นแวบแวบไหมแวบแวบ โอ้นู่นเรืออีกลำหนึ่งลูก เป็นแวบแวบแวบแว โอ้
แล้วมันกินอะไรน้องรู้ไหมทำไมตรงนี้มันเยอะจังอะ
ว้าวมีเยอะมาก
มันก็ตัวเล็กแล้วลูก
โอ้ย แสดงว่าเขาอยู่กันเป็นกลุ่มนะ
ไม่กลัวแล้วมั้ง
อืม
ต้นเลยลูก
ไหนลูก อืม
มันเป็นส่วนที่ต้นอะไร
อืม
ใส่ไว้แล้วมันเย็น
เยอะเยอะก็เลย อืมฝั่งโน้นก็มี ไหนน้องอยู่ไหนโอ้มองไม่เห็นน้องเลยอะ อ้าว โอ้ตอนนี้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ อืม
อลังการมากเลย
โอ้มืด
ล่องเรือจะพาไป
โอ้น่าจะเป็นร้านอาหาร
ใหญ่กลางวันก็
อ่า
ร้านโคมิโน่ มีสนามเด็กด้วยที่ฝั่ง คาเฟ่ สนามเด็กเล่นให้ลูกมาเล่นนะ
โอ้สวยสวย น้าสาวเคยมายังตรงนี้ โอ้สัมภาษณ์เลย ไม่เคย นี่รถมาได้เลยนะ อ่า นี่น้าสาว ไหนน้องอยู่ไหนนะพูดดังอ่ะ ประมงเขาเรียกประมงกลางคืน โอ้นี่นี่นี่ก็มีตรงนี้ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่นะ เมื่อกี้ก็เห็นบินมาอยู่ สามกิโล ประมาณ เวลาก็น่าจะ สี่สิบนาที ประมาณสี่สิบห้าสิบนาที ก็ถือว่าโอเค หกสิบบาท ก็ช่องสี่ อัมพวา ริเวอร์ มาแล้วทางเข้าทางเข้า อัมพวา โอ้เจอทางเข้าแล้ว
คุณค่าเรือคุณ
โอ้ <laughs> นี่มาตัง
ไฟส่องหน้าเลย
เป็นไงบ้างครับสนุกไหม สนุกไหมล่ะ
ขอบใจ
<laughs>
ว่า
สนุกเลย สนุกหน่อยนู่น bye bye ด้วยลูก bye bye อืม นี่เดี๋ยวเรามาเดินเล่นตรงนี้ก่อนนะ อ้าวพี่มาตังยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยลูกง่วงนอนแล้วเนี่ย
เหมือนกันเลย
<laughs>
เป็นอยู่บ้านคนสองคน
อ๋อ
เปลี่ยนกัน
นะโอ้
เปลี่ยน
นี่อยู่อมรินทร์ อมรินทรารามแถวศรีราช
โอ้ พี่ไปทำงานแถวนู้นแน่เลย
เข้าไปในเมือง
ครับครับ
มีเรียนอยู่ไป
อ๋อ อมรินทร์อมรินทรา
เข้าไปทำเข้าไปทำงานแถวนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับ
เพราะว่าเนาะต้องใกล้ที่ทำงาน
ไปเตรียมงานไปพร้อมกัน
ออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าตีสิบ ใช่ไหมประมาณนั้นแหละถ้าจะเข้าในเมืองอย่างนั้น
<laughs> ประมาณนั้น รถติดมากเดี๋ยวนี้
รถติดหน้าดู
ใช่ อืมใช่ โอ้โหติดมาก ไหนน้องอ้าวป้าสาวเป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกค่ะ
ป้าสาวป้าสาวป้าสาวสนุกกว่าเพื่อนเลย
ไม่สนุกเลย
อ้าวไป เอาขึ้นดีๆนะลูกนะ
พี่นาเราก่อน
นี่ นี่น้องง่วงนอนกันแล้ว นี่โอ้โห อ้าวเป็นไงบ้างครับไปล่องเรือมาแล้ว
สนุก
สนุกเลยแล้วได้เห็นหิ่งห้อยไหมหิ่งห้อย
หิน
หิ่งห้อยหิ่งห้อยตัวเท่าไหร่ได้ เออ ตัวน้อยๆใช่ป่ะ
แค่
เป็นไงบ้างครับไปดูหิ่งห้อยมา
สนุก
สนุกมากเลยใช่ไหมเห็นไหมเห็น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 หิ่งห้อยไหม
เห็น
ไหนไหนตัวตัวเท่าไหนได้หิ่งห้อย แล้วจะเดินไปไหนเนี่ย <laughs> นะเฮ้ยเหมือนจะหลับ สนุกเหมือนจะหลับเอ้าเอ้าคนนี้เป็นไงบ้างครับไปดูหิ่งห้อย
ป๊าป๊าเค้ก
เจอเจอไหมหิ่งห้อยฮะตัวตัวตัวเท่าไหนได้ตัวเท่าไหนหิ่งห้อย เล็กนิดเดียวนะแล้วแล้วแสงไฟมันเป็นยังไงบ้าง มันติดสว่างตลอดหรือว่ายังไง อ้าว <laughs> พิธีกรเอาป้าสาวดีกว่า <laughs> <laughs> เออ โอ้ร้อนนะ ร้อนแสดงเมืองไทยอากาศยังร้อนอยู่ยังไม่หนาวหรือว่าเราใส่เสื้อไอ้นี้ด้วยมั้ง เสื้อชูชีพเออใส่เสื้อชูชีพเลยร้อนเลย โอเค <laughs> หิ่งห้อย ก็ เหมือนแต่แสงไฟแวบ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 อ่ะนะ อืม โอ้นี่มีกุ้งด้วย นี่ล่องเรือ ท่าเรือคุณย่าเอาแนะนำ แนะนำมาเลยประมาณห้าสิบนาที ใช่ไหมพี่มาตัง นี่ไง นี่ไงป้าสาวมาเลย อ้าวนี่ทางนี้ลูกขึ้นสะพานไปไหม อ่าขึ้นสะพานนู่นเออป้ายเนี้ยป้ายอมตะเร็ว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  อืม